TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะ อ๋อ พัลลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานผ่านบันทึกกัน กับทางด้านของอาจารย์ประจำหลักสูตรสหวิทยาการการท่องเที่ยว โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาระมีผลกิจค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับคุณหมอสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาว่ากันกับเรื่องราวในหัวข้อที่ว่าสิริกิติ์นพรัตน์ราชวราภรณ์ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ถูกต้องครับก็เป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับเนื่องในเหตุการณ์สวรรคตในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชินีพันปีหลวงนะครับแล้วก็เหตุผลที่ผมใช้ชื่อนี้เนี่ยก็พอดีมานั่งดูที่เตรียมจะพูดเนี่ยมันมีตัวเลขตัวหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่านมากเลยคือเลขเก้านะครับ
ค่ะ
และเผอิญก็ไปค้นคว้าข้อมูลมาคือมีเครื่องราชตระกูลหนึ่งที่มีคำว่านพรัตน์ที่ก็แปลว่าเก้าอันเป็นมงคลแล้วก็เป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตระกูลสูงตระกูลหนึ่งของประเทศไทยเราที่ผู้ที่ได้ต้องเป็นพุทธมามกะเท่านั้นก็จะนำเรื่องราวของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงมาผูกกับความเป็นพลอยเก้าประการอันเป็นมงคลเป็นสีแห่งพระราชาจึงเป็นที่มาของชื่อหัวข้อว่าสิริกิติ์นพรัตน์ราชวราภรณ์ครับ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้
ก่อนอื่นนะครับ
ค่ะ
ก็จะขอพูดถึงว่าทรงเสด็จพระราชสมภพนะครับวันที่สิบสองสิงหาคมในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับซึ่งเป็นปีคาบเกี่ยวต่อกันระหว่างยุคสมบูรณาญาสิทธิราชนะครับต่อยุคประชาธิปไตยในสมัยรัชกาลที่เจ็ดแล้วก็ทรงเสด็จสวรรคตวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริพระชันษาพระชนมายุได้เก้าสิบสามพรรษานะครับสิ่งที่มีความสำคัญคือทรงอยู่ในราชสกุลกิติยากรนะครับ
ค่ะ
องค์ต้นราชสกุลนั้นก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอชั้นที่ห้าพระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์กรมพระจันทบุรีนฤนาถนะครับแล้วก็ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประสูติแด่เจ้าคุณจอมมารดาอ่วงในสกุลเดิมพิศลยบุตรนะครับทรงเป็น พระธิดาในหม่อมเจ้านักขัดมงคลกิติยากร ภายหลังสถาปนาขึ้นเป็นพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถนะครับ ในและทรงมีพระมารดาคือหม่อมหลวงบัวกิติยากรราชกุลเดิมคือสนิทวงศ์นะครับ ทีนี้มาพูดถึงว่าแล้วทำไมถึงเอาคำว่านพรัตน์ราชวราภรณ์มาเกี่ยวข้อง เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่เรียกว่านพรัตน์ราชวราภรณ์เนี่ยเป็นเครื่องราชที่สถาปนาขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับสมัยโบราณนั้นเราจะมีเรื่องของความนิยมเชื่อว่าเราต้องมีแหวนนพเก้านะครับเป็นแหวนที่ป้องกันข้าศึกเป็นแหวนนพคุณที่ปรากฏในพุทธศาสนานะครับแล้วก็เป็นเครื่องราชพระราชทานอันเป็นมงคลในการออกสู้รบนะครับมีแต่โบราณแล้วก็ประกอบไปด้วยพลอยเก้าสีด้วยกันนะครับพลอยเก้าสีนั้นปรากฏที่แหวนที่รอดหรือแหวนนพเก้าในสมัยโบราณฉันใด พลอยเก้าสีนั้นก็ยังปรากฏที่ดารานพรัตน์จนถึงทุกวันนี้อันประกอบไปด้วยเพชรอันมีความหมายถึงความยิ่งใหญ่อันบริสุทธิ์ อัญมณีที่สองได้แก่ทับทิมหมายถึงความสำเร็จลาภยศอายุยืน มรกตนะครับหมายถึงความกล้าหาญป้องกันข้าศึกปลอดภัย บุษราคัมมีความหมายถึงความมีเสน่ห์ในความรักความเมตตาปราณี โกเมนหมายถึงความมีสุขภาพดีอายุยืน ไพลินหมายถึงความเมตตากรุณานะครับและมุกดาก็คือความบริสุทธิ์เพราะนั้นจึงได้นำความหมายของเก้าสีมาเป็นชื่อของนพรัตน์ราชวราภรณ์นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ทรงเป็นสมเด็จพระนางเจ้าซึ่งเพียบพร้อมไปด้วยความเป็นนพรัตน์ราชวราภรณ์ครบทุกประการนะครับ นอกจากนั้นแล้วความเป็นสมเด็จพระนางเจ้านั้นและความเป็นสมเด็จพระราชินีพันปีหลวงนั้นยังอยู่ในหลักธรรมหลักธรรมหนึ่งนะครับที่เราจะต้องรู้จักกันคือคำว่ารัตนะเจ็ดประการ คัมภีร์ที่ว่าด้วยรัตนะเจ็ดประการเนี่ยหมายถึงของคู่บารมีนะครับของพระมหากษัตริย์ซึ่งมีหลายสิ่งด้วยกันเริ่มตั้งแต่จักรแก้วจักรแก้วนี่หมายถึงผู้มีอำนาจนะครับก็คือเราจะเห็นว่าจักรเนี่ยเป็นที่มาของคำว่าพระราชอาณาจักรเพราะนั้นก็มีอำนาจบารมีนะครับเป็นที่มาของทุกวันนี้หมายถึงสิ่งที่ประกอบเครื่องยศหนึ่งของพระนารายณ์ สองช้างแก้วหมายถึงพาหนะคู่บุญบารมี ตามมาด้วยม้าแก้วมีความหมายถึงการคมนาคมขนส่ง และที่สำคัญก็คือแก้วมณีหมายถึงปัญญาอันเฉียบแหลม นางแก้วเนี่ยหมายถึงนางคู่บารมีเป็นหนึ่งองค์ประกอบของความเป็นรัตนเจ็ดประการ ตามมาด้วยขุนคลังแก้วเศรษฐกิจที่รุ่งเรืองและขุนพลแก้วทหารที่มีความกล้าหาญประจำพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นจึงได้นำเรื่องราวของความเป็นเลขเก้าเนี่ยมาผสมผสานเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ ทีนี้เลขเก้ามีความสำคัญอย่างไรเนื่องจากทรงเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในล้นรัชกาลที่เก้านะครับและก็ทรงดำรงตำแหน่งสมเด็จพระราชินีพันปีหลวง เก้า ปีด้วยกันท่านผู้ฟังครับเริ่มตั้งแต่ปีที่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เก้าปีนะครับแล้วก็มีความบังเอิญที่น่าอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่งก็คือว่า สมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงอีกพระองค์หนึ่งก็คือสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระราชินีพันปีหลวงในรัชกาลที่ห้าและพระพันปีหลวงในหกกับเจ็ดนั้นก็ทรงดำรงตำแหน่งสมเด็จพระพันปีนะครับและก็สมเด็จรีเจนต์มาถึงเก้าปีเช่นเดียวกันนะครับและทั้งสองพระองค์นั้นก็มีพระนามลงท้ายเป็นเกียรติยศ ยิ่งใหญ่ว่านาถอันหมายถึงผู้ที่ดำรงตำแหน่งสถานภาพและพระราชอำนาจสามารถว่าราชการแทนองค์พระมหากษัตริย์ได้ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถอันนี้ผมเคยพูดแล้วหลายครั้งด้วยกันทรงได้รับการสถาปนาเป็นบรมราชินีนาถเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่หนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นบรมราชินีนาถเมื่อครั้งที่ล้นรัชกาลที่เก้านั้นทรงผนวดนะครับทรงผนวดที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และความที่น่าสนใจอีกหนึ่งสิ่งคือรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่เก้าเนี่ยก็ทรงเป็นหนึ่งในสามองค์พระมหากษัตริย์ของประเทศไทยที่ทรงผนวดขณะดำรงพระอิสริยศที่พระมหากษัตริย์ด้วยนะครับเริ่มตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยเริ่มตั้งแต่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับครั้งกรุงศรีอยุธยานั้นทรงพระผนวดเมื่อครั้งดำรงพระอิสริยศที่พระมหากษัตริย์ที่วัดจุฬามณีจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็มารัชกาลที่ห้าของเราและรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับนี่คือที่มาของการนำมาเชื่อมโยงเลขเก้าให้ตรงกับชื่อหัวข้อว่าสิริกิติ์นพรัตนราชวราภรณ์นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรากลับมาพูดถึงองค์ต้นราชกุลกิติยากรเมื่อตอนที่พูดค้างเมื่อสักครู่นี้นะครับพระเจ้าบรมวงศ์เธอชั้นที่ห้าพระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์กรมพระจันทบุรีนราชนี่ทรงเป็นพระราชโอรสรุ่นแรกๆพระองค์แรกๆแล้วก็เป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่ห้าที่รับการสถาปนาทรงกรมเป็นพระองค์แรกๆที่จันทบุรีอันนี้ผมก็พยายามจะพูดที่จะพยายามจะตีความว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในหัวเมืองตะวันออกที่มีกรณีพิพาทกับฝรั่งเศสด้วยจึงได้ทรงกรมที่กรมพระจันทบุรีนฤนาถด้วยนะครับการประสูติของเจ้านายพระองค์นี้ซึ่งทรงเป็นองค์ต้นราชกุลนี้มีสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักก็คือว่า นักประวัติศาสตร์ก็ได้กล่าวกันว่าพระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์นั้นประสูติเอ่อเป็นลูกพระจอมหลานพระจุลประสูติปีจอวันจันทร์เดือนเจ็ดตัวเป็นเจ้าตาเป็นจีนนะครับก็เป็นสิ่งที่ตรงหมดเลยก็คือเป็นเลขเจ็ดเลขอันนี้อันนี้ไม่ได้มีความหมายอะไรแอบแฝงนะครับหลังจากนั้นก็ สมเด็จพระนางเจ้าก็ทรงพระราชสมภพในราชสกุลนี้นะครับพระองค์ทรงมีพระเชษฐาอยู่สององค์ด้วยกันก็อยู่สองท่านด้วยกันต้องขอประทานโทษนะครับเผอิญเป็นหม่อมราชวงศ์เนี่ยความเป็นหม่อมราชวงศ์เนี่ยเราไม่นับเป็นเจ้าเรานับเป็นราชนิกูลเพราะฉะนั้นการใช้นามก็คือใช้เหมือนคนธรรมดาทั่วไป
ค่ะ อืม
เรารับตำแหน่งเจ้านายชั้นล่างสุดที่ที่หม่อมเจ้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชพันปีหลวงทรงมีพระเชษฐาอยู่สองท่านด้วยกัน ท่านที่หนึ่งคือหม่อมราชวงศ์กัลยาณกิจกิติยากร ท่านที่สองได้แก่หม่อมราชวงศ์อดุลกิจกิติยากร และทรงมีพระกนิษฐาอยู่หนึ่งท่านคือหม่อมราชวงศ์บุษบากิติยากรด้วย พระนามว่าสิริกิติ์เนี่ยมีความหมายว่าเป็นสีแห่งกิติยากร พระนามนี้ได้รับพระราชทานมาจากสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีรัชกาลที่เจ็ดนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจอีกแล้วคืออะไร สมเด็จพระบรมราชินีรัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่เก้านั้นทรงเป็นสองพระองค์ที่เริ่มมีการจดทะเบียนสมรสแบบสากลขึ้นมาครั้งแรกนะครับเมื่อครั้งเราไปดูย้อนรอยประวัติศาสตร์ว่าตอนนั้นล้นรัชกาลที่เจ็ดดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าฟ้านะครับก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมหลวงสุโขทัยธรรมราชานะครับทรงอภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีสวัสดิวัฒน์นะครับแล้วก็ทรงมีการ จัดงานอภิเษกสมรสตามแบบโบราณราชประเพณีและก็ตามแบบสากลด้วยมีการจดทะเบียนสมรสเป็นครั้งแรกด้วยณพระที่นั่งวโรภาสพิมานซึ่งเป็นท้องพระโรงประจำพระราชวังบางปะอิน ในขณะเช่นเดียวกันในคราที่ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้านั้นทรงประกอบพิธี ราชาภิเษกสมรสอันนี้ต้องใช้คำว่าราชาภิเษกสมรสเพราะว่าทรงอภิเษกสมรสเมื่อครั้งดำรงอิสยศที่พระมหากษัตริย์ณวังสระปทุมนะคะแล้วก็มีการลงบันทึกทะเบียนสมรสตามแบบสากลด้วยนะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระสิริพันปีหลวงนั้นมีคำคำหนึ่งที่เราจะขออธิบายเพิ่มเติมคือคำว่าพันปี คำว่าพันปีเนี่ยน่าจะมีแนวคิดที่เรารับมาจากประเทศจีนเราเราจะเทียบพระมหากษัตริย์ของบ้านเราเหมือนกับของฮ่องเต้จีนว่าพระหมื่นปีนะครับแล้วเราก็จะเทียบตำแหน่งสมเด็จเอ่อพระราชินีของทางจีนกับของเราว่าพระพันปีหมายถึงสมเด็จพระบรมราชินีนาถที่ทรงมีพระชนมายุมากกว่าหนึ่งรัชกาลหรือหนึ่งแผ่นดิน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระราชินีพันปีหลวงความจริงก็ต้องวงเล็บต่อท้ายว่าพระพันปีหลวงในล้นเกล้ารัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดนะครับซึ่งในการขานพระนามสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ในอนาคตประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็ต้องขานพระนามว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชินีพันปีหลวงในล้นเกล้ารัชกาลที่สิบด้วยนะครับอันนี้เป็นที่มา มีอีกหนึ่งคำที่น่าสนใจไม่ทราบว่าทางท่านผู้ฟังของออกเคยได้ยินชื่อหรือพระนามว่าสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าไหมครับ
เคยได้ยินค่ะ
ค่ะสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้านี่ผมไปค้นคว้าข้อมูลมาก็มีความหมายเข้ากับพระพันปีเช่นเดียวกันนะครับก็มีคำว่าพันวษากับพันปี สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยกาเจ้านั้นทรงประสูติในสมัยรัชกาลรัชกาลที่สี่ ทรงดำรงตำแหน่งสมเด็จพระบรมราชเทวีในรัชกาลรัชกาลที่ห้า ทรงดำรงตำแหน่งสมเด็จพระมาตุฉาเจ้าในรัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ด ทรงดำรงตำแหน่งสมเด็จพระอัยกาเจ้ารัชกาลที่แปดที่เก้าเพราะนั้นท่านทรงดำรงสิริพระชนมายุถึงหกแผ่นดินก็ทรงได้รับการเฉลิมพระเกียรติถวายพระเกียรติยศที่พระพันวษาอัยกาเจ้าเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือที่มาของการขยายความรู้เรื่องของคำว่าบรมราชินีนาถสมเด็จพระราชินีพันปีหลวงและพระพันวษาอัยกาเจ้าด้วยนะครับทีนี้กลับมาถึงพระราชประวัติในยุคต้นนะครับทรงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงนั้นทรงได้รับการศึกษาเบื้องต้นจากโรงเรียนราชินีนะครับโรงเรียนราชินีนี่ก็มีอยู่สองแห่งนะครับอย่างอย่างที่โรงเรียนราชินีที่ปากคลองตลาดเนี่ยกับโรงเรียนราชินีบนที่บางกระบือถูกไหมฮะข้างๆรัชสภาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนส่วนใหญ่ก็จะมีความเข้าใจผิดว่าอ้าวตรงที่สี่แยกเขียวไข่กาบางกระบือราชินีบนเพราะฉะนั้นโรงเรียนราชินีที่ปากคลองตลาดก็จะเป็นราชินีล่างไม่มีนะครับไม่มีราชินีล่าง
อืม
มีแต่ราชินีบน โรงเรียนราชินีเฉยๆที่ปากคลองตลาดเนี่ยสร้างขึ้นเพื่อไปอนุสรณ์รำลึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ที่ทรงประสบอุบัติเหตุเรือพระประเทียบล่มนะครับในรัชกาลที่ห้านะครับก็จะมีอนุสรณ์สถานที่เป็นตึกที่เรียกว่าสุนันทาลัยที่สร้างมาตั้งแต่ครั้งเก่าก่อนนั้นแต่รู้สึกว่าเมื่อไม่สักกี่ปีที่มาเกิดเหตุเพลิงไหม้แล้วก็มีการสร้างใหม่นะครับโรงเรียนนั้นได้รับการบูรณะส่งเสริมดำเนินการโดยสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระราชินีพันปีหลวงด้วย อีกอันหนึ่งที่ให้ความรู้เพิ่มเติมคือโรงเรียนราชินีบนที่พูดถึงว่ามีบนเพราะอะไรก็เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชพันปีหลวงในรัชกาลที่หกกับเจ็ดก็คือเราจะขานพระนามสมเด็จพระศรีพัชรินทร์ในพระราชสำนักว่าสมเด็จที่บน คำว่าสมเด็จที่บนเนี่ยหมายถึงสมเด็จพระนางเจ้าพระองค์นั้นทรงเสด็จประทับอยู่ชั้นบนของหมู่พระมหามณเฑียรพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทประทับร่วมกับล้นเกล้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งในทางพระราชสำนักนั้นก็จะขานพระนามเป็นการลำลองว่าทูลหม่อมบนกับสมเด็จที่บน ในครานั้นมีเจ้านายฝ่ายในพระองค์หนึ่งนะครับได้ทรงขอมาเลี้ยงเป็นพระธิดาบุญธรรมจากสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยกาเจ้าก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าวลัยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร เจ้านายพระองค์นี้จึงเป็นพระธิดาบุญธรรมในสมเด็จพระศรีพัชรินทรานะครับจนจนมีการขาน เป็นการพูดกล่าวกันไปในเขตพระสำนักว่าเจ้านายพระองค์นี้ทรงเรียกแม่ว่าป้าเรียกน้าว่าแม่นะครับหลังจากสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงสวรรคตในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง นะครับ เจ้าฟ้าวไลยก็ทรงหวนคำนึงถึงพระราชมารดาบุญธรรมที่ทรงรักดุจแม่จริงๆเนี่ยก็เลยตั้งโรงเรียนจนมีชื่อทางเรียนว่าราชินีบทนั่นคือที่มาของชื่อโรงเรียนราชินีเฉยๆที่ปากคลองตลาดกับชื่อโรงเรียนราชินีบนตรงแยกเขียวไข่กาบางกระบือ หลังจากนั้นก็ส่งมาศึกษาต่อที่โรงเรียนฟรังซิสซาเวียคอนแวนต์โรงเรียนมาแตเดอีจากนั้นก็กลับไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาตามท่านพ่อนะฮะที่เป็นนักการทูตอยู่ที่นั่น
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ทรงเสด็จกลับมาที่วังเทเวศ
อืม
ที่วังเทเวศเนี่ยเราก็เรียกว่าสี่แยกเทเวศเนี่ยเป็นวังที่ประทับอยู่เจ้านายหลายพระองค์ด้วยกันนะครับเริ่มตั้งแต่ตรงบริเวณสี่แยกบางขุนพรหมตรงเชิงสะพานพระรามแปดฝั่งพระนครจะเป็นที่ตั้งของวังบางขุนพรหม วังบางขุนพรหมนั้นเป็นวังที่ประทับในสมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิจ ประทับร่วมกับพระเอ่อพระเชษฐภคินีก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสุธาทิพยรัตน์กรมหลวงศรีรัตนโกสินทร์นะฮะประทับร่วมกับพระมารดาของท่านก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสุขุมามารศรีนะครับและน้องพระมารดาก็คือเสด็จอธิบดีฝ่ายในก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้านาภาภรณ์ประภากรมหลวงทิพยรัตน์กิริตกุลินี อีกวังหนึ่งที่ถัดออกมาตรงบริเวณเทเวศก็คือวังเทวเวศ วังเทวเวศนี่เป็นวังที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเทวันอุทัยวงศ์กรมพระยาเทวงศ์วโรปการซึ่งเป็น องค์ องค์พระบิดาแห่งกระทรวงการต่างประเทศนะครับต่างประเทศอยู่นั่นด้วยนะครับแล้วก็ถัดออกมาเราก็จะเรียกว่าวังปากคลองประดุงกรุงเกษมหรือวังเทเวศเนี่ยแหละนะครับซึ่งเราจะเรียกขานว่าวังกรมพระจันทร์
ค่ะ
คำว่าวังกรมพระจันทร์ก็คือองค์ต้นทศกุลกิติยากรเช่นเดียวกันแล้วก็มีพระตำหนักที่ประทับของสมเด็จพระนางเจ้าเมื่อครั้งแต่ทรงพระเยาว์อยู่ที่นั่นด้วยนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระชนพันปีหลวงนั้นทรงเข้ารับการราชาภิเษกสมรสเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม หลังจากงานพระเมรุพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์โออันนี้ก็คือตอนล้นพระราชาที่แปดสวรรคตแบบในวันที่ เก้า มิยอ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า
ค่ะ
การพระบรมศพต่างๆมันนานมากเลยกว่าจะมีเรื่องคดีความต่างๆก็จะมาเสร็จสิ้นก็คือประมาณปี สองสี่เก้าสาม หลังจากเสร็จสิ้นงานพระเมรุในหลวงอนันต์แล้วเนี่ยก็มีการตั้งการพระราชพิธี บรมราชาภิเษกขึ้นนะครับในอีกเดือนต่อมาพฤษภาคมแต่วันที่ยี่สิบแปดเมษายนเนี่ยในปีสองสี่เก้าสามเนี่ยมีการตั้งการพระพิธีราชาภิเษกสมรสขึ้นณวังสระปทุม ในครั้งนั้นนะครับได้รับการพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตระกูลมหาจักรีบรมราชวงศ์อันมีเกียรติคุณยิ่งด้วย และในเดือนต่อมาคือวันที่ห้าพฤษภาคมปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามก็ได้มีการประกอบพระพิธีบรมราชาภิเษกและได้มีการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีด้วยครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาเรียงร้อยว่าทำไมถึงได้ตั้งชื่อว่าสิริกิติ์อันเป็นศรีแก่กิติยากร ทำไมถึงมีคำท้ายต่อด้วยว่านพรัตน์ราชวราภรณ์เพราะเป็นความเป็นมงคลอันเป็นมณีเก้าประการอันเป็นมงคลแก่พระราชาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในเหตุการณ์นี้ด้วยครับเพราะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นการที่นำมาพูดถึงในข่าวนี้ที่เราจะมีหลักสังเกตยังไงว่าเครื่องราชตระกูลนี้มีความสำคัญอย่างไร มีสถานที่สำคัญอยู่สถานที่อยู่สองสถานที่นะครับนอกจากถ้าเราไปศึกษาในในอินเทอร์เน็ตนะใน Google หนังสือก็มีอ่านแล้วว่าเครื่องราชเครื่องนี้สถาปนาเมื่อไหร่
ค่ะ
ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยมีการเพิ่มเติมคือดาราประดับสายสะพายนะครับผู้ที่ได้รับเครื่องราชตระกูลนี้จะต้องมีความเป็นพุทธมามกะนะครับมีชั้นเดียวคือชั้นสูงเนี่ยแหละนะครับแล้วก็มีสามัญชนน้อยท่านมากเลยที่รับพระราชทาน เครื่องราชตระกูลนี้ด้วยอันนี้เป็นคำโบราณที่ปัจจุบันใช้ผิดกันมากท่านผู้ฟังครับเราเราเรียกว่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ความจริงโบราณรู้ไหมคุณออกเขาใช้คำว่าอะไร
ใช้ว่าอะไรคะ
สถาปนา
อืม
แล้วแล้วเวลาเราได้เครื่องราชแต่ละเครื่องราชเนี่ยรู้ไหมเราเราเป็นอะไรกับเครื่องราชนี้
เป็นอะไรคะ
เป็นสมาชิก มันเราจะเรียกว่าเครื่องราชตระกูลนี้สถาปนาขึ้นและเราเป็นสมาชิกชั้นไหนชั้นไหนด้วยเป็นต้นนะครับถ้าผมจำไม่ผิดที่เราที่เราพอเห็นสามัญชนได้เครื่องราชตระกูลนี้คือพระท่านสัญญาธรรมศักดิ์นะครับเออก็คือประธานองคมนตรีเก่านะครับนายพระท่านนายปรีดีพนมยงค์
อ๋อ อา อา
ผู้เสด็จราชการแผ่นดินแทนพระองค์ประจำหลวงอนันตมหิดล และก็ท่านล่าสุดหนอลงทายที่ไข่เป็นนายพลที่ได้เครื่องราชชั้นสูงสุดของแผ่นดินเลย
ไม่แน่ใจอาจารย์
พลเอก เปรมติณสูลานนท์ด้วยนะครับอันนี้คือที่มาที่ถามว่าถ้าอยากดูเชิงประจักษ์ในเชิงศิลปกรรมก็สามารถไปเยี่ยมชมได้นะศาลาเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ที่ใกล้ๆกองการประกาศสิทธิ์อยู่หลังตึกทำเนียบตึกไทยคู่ฟ้ารัฐบาลสามารถเข้าไปดูได้นะครับมีการจัดแสดงฝ่ายหน้าจะมีขนาดเส้นสายสะพายขนาดใหญ่กว่าฝ่ายในด้วย
อืม
นอกจากนั้นยังมีสถานที่สำคัญอยู่สองแห่งที่สามารถไปดูภาพศิลปกรรมประกอบเครื่องราชตระกูลนพรัตน์ราชวราภรณ์ด้วยก็คือ บานประตูพระวิหารและพระบัญชรของวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามและฝ้าเพดานด้านในพระอุโบสถของวัดเทพศิรินทราวาสด้วยครับอันนี้คือที่มาของเรื่องราวในวันนี้ครับ
ค่ะ ซึ่งวันนี้ต้องขอบคุณทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาระมีผลกิจ อาจารย์ประจำหลักสูตรสหวิทยาการการท่องเที่ยว โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะ ที่นำข้อมูลมาฝากเราในวันนี้ ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ด้วยความยินดีครับขอบคุณครับ
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลลภาเขียวแก้วค่ะ